มันมี pain point อะไรในวงการนี้ จึงทำให้จะต้องคิดบริการที่แตกต่างออกมา แต่ปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงกลับมาเก็บ และทำไมต้องเก็บบ้าง
จริงๆ นี่แชร์พี่หนุ่ยที่แรกเลยนะฮะ
คุณผู้ชม ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับวันนี้ชวนมาอัปเดตเรื่องของแอป Robinhood กันหน่อย Robinhood นี่เป็นแอปที่หลายคนมีภาพจำเลยว่าเป็น Food Delivery ใช่ไหมครับ มาเปิดดูแอป Robinhood วันนี้ไม่ได้มีแต่ Food Delivery แล้วนะครับ มี Robinhood Mart ด้วย อันนี้ซื้อของกระจุกกระจิกเครื่องใช้ต่างๆ ได้นะครับ ก็เอามาส่งถึงบ้านเหมือนกัน ในขณะเดียวกันมีปุ่มเที่ยวกัน นี่คือ Robinhood Travel นะครับ จองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินได้โดยง่าย โอ้โห แล้วก็มีส่งของกัน Robinhood Express อันนี้สามารถทำการส่งของแบบโลจิสติกได้เลยนะครับ น่าสนใจมาก ๆ ทีนี้ล่าสุดวันนี้ฮะ เพิ่งเปิดตัวไปหมาด ๆ เลย เรียกรถกัน ว้าว Robinhood Ride มาถึงแล้วนะครับ บริการเรียกรถนะครับ กล้าใช้คำว่าเป็นบริการเรียกรถที่แฟร์และแคร์คุณ เรื่องนี้กองบรรณาธิการแบไต๋ได้ตรวจสอบกันก่อนจะถ่ายคลิปนี้นะครับ ตรวจสอบทุกเส้นทางค้นพบว่าทุกเส้นทางมีราคาที่ดีกว่าจริงนะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก ๆ และวันนี้ผมอยากจะสัมภาษณ์ผู้ก่อการเรื่องนี้ คุณต้องกวีวุฒิครับ เป็น CEO ของ Purple Venture ผู้พัฒนาแอป Robinhood Ride ใหม่ล่าสุดนี้บนแอป Robinhood นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำวันนี้ ผมจะย้ายมวลสารตัวเองด้วย Robinhood Ride เพื่อไปเจอคุณต้องกวีวุฒิครับ โอ้โห อ้าว ไปไหนดี ผมพิมพ์เลย SCB นี่ Park นะครับ นี่ลองดูระบบซิว่ามี Suggest เป็นไงบ้าง SCB Park นี่มีทั้ง Plaza West Plaza East คุณต้องเขาอยู่ East ฮะ ฉะนั้นผมก็กดตกลงพัวเรียบร้อย นี่ฮะ มาดูรถกันหน่อยว่าไง นี่คุณผู้ชมสิ่งที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ จะเรียกแท็กซี่ปกตินะครับ ที่เป็นแท็กซี่หลากสีจากสหกรณ์ต่างๆ ภาพจำกรุงเทพก็ได้ หรือจะเป็น Robinhood EV Premium Car อันนี้จะคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเป็น EV Car ธรรมดาก็จะเป็นรถเล็กเนต้านะครับ หรือว่าดอลฟินนะครับ อีกหน่อยก็จะมีอีกหลายยี่ห้อมา แล้วก็ถ้าจะเป็น Robinhood Car ปกติก็ไม่ใช่ EV นะ หรือจะเป็น Robinhood Premium Car อันนี้ก็รถหรูทั่วไปที่เป็นสันดาป Robinhood Lady ก็จะเลือกได้ใช่ไหมครับว่าเอารถที่สุภาพสตรีขับอันนี้ก็จะเหมาะกับใคร สุภาพบุรุษจะไปจีบ เฮ้ย ไม่ใช่ สุภาพสตรีนะครับที่อยากจะนั่งแบบปลอดภัย คนขับหญิงด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Robinhood Premium Lady อันนี้ก็จะยกระดับรถขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง โอ้ น่าสนใจมาก มี Extra Space Ride นี่พื้นที่พิเศษก็รถใหญ่หน่อย SUV นะครับ อันนี้ดีเลย ใครจะขนสัมภาระเช่นกระเป๋าเดินทางไปสนามบิน airport ต่างๆ หรือจะถุงกอล์ฟก็ได้นะ ไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดท้ายด้วยห้ามรบกวนผู้โดยสาร อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ติ๊กได้นะครับ หากคุณจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว นี่ซึมเศร้าเหงาเพราะรักมา หรืออาจจะติดประชุมออนไลน์ก็ได้ คุณก็ติ๊กตรงนี้ คนขับเขาจะไม่คุยกับคุณเลย เพราะว่าเขาจะรู้ข้อมูลนี้มาก่อน เยี่ยมมากเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ผมจะเจอคุณต้องกวีวุฒิผมเลือกรถอะไรดี แน่นอนครับ ต้องเป็น Robinhood EV Premium Car นี่ 273 บาทไปถึงนะครับ จากจุดนี้ก็คือแบไต๋ District นะครับ นี่ พิกัดค่อนข้างตรงอยู่ โอ้ พิกัดตรงเลย โอเค ผมไม่ต้องปักอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ ผมก็จะกดถัดไปนะครับ นี่มาดูกัน ระยะทาง 11.3 กิโล 23 นาทีถึงนะครับ ราคา 253 และมาบวกค่าบริการแพลตฟอร์ม 20 บาท บริการเรียกรถที่แฟร์และแคร์คุณ อันนี้ถือว่าสุดยอดที่แบ่งตรงนี้มาให้ ทีนี้วิธีการชำระเงินนะครับ ดูต่ออีกนิดนึง คุณสามารถจะมาเลือกวิธีการชำระอื่น ๆ ได้อีกนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะ SCB Easy K Plus ก็เข้าร่วมด้วย โอ้โห ดีมากเลยนะครับ หรือจะเป็นบัตรเครดิต นี่ Visa Master JCB Union Pay นี่คุณมาตรงนี้ หรือจะเป็น Wallet นี่ Shopee Pay True Money Wallet ได้เลย ยังสามารถใช้ QR Code นะครับ ที่คนขับเนี่ยเขาจะ generate ออกมาจากแอป Robinhood Driver ของเขา และคุณก็สแกนด้วยแอปธนาคารคุณไง พร้อมเปย์ไง ตรงนี้นะครับ ถือเป็นบริการที่ cashless society เรียบร้อยแล้ว คือไม่มีการถือจับเงินสดเลย ปลอดภัยไร้กังวล คนขับมารับเขาก็มั่นใจว่าผู้โดยสารผูกบัญชีไว้แล้ว ไม่มีการเทอย่างแน่ๆ ผู้โดยสารไปถึงก็ไม่ได้กังวลว่าจะต้องจ่ายเกินจากที่เคยตกลงกันไว้บนหน้าจอ อันนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ปลอดภัยง่ายมากๆนะครับ วิธีการทำตรงนี้นี่ผมว่าเขาคิดมาอย่างดีแล้ว ฉะนั้นผมใช้วิธีเดิม SCB Easy ผมผูกไปแล้ว ผมกดเรียกเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเจอคุณต้องกวีวุฒิเต็มภูวภัทรนะครับ ใช่ครับ คนที่เขียนเพจ8บรรทัดครึ่งนั่นแหละ โอ้โห สุดยอดเป็น think tank ของวงการ มีwisdom อย่างมาก อ้าว มาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันหน่อย เพราะว่าเขาพัฒนา Robinhood Ride นี้ครับ บนแพลตฟอร์ม Robinhood นะครับ
โรบินฮูดได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนขับคุณธิดาพร
ธิดาพรค่ะค่ะ
สุดแน่น ผมขอนั่งมีคนนะฮะคงไม่แน่นเพิ่มเท่าไหร่ ไปเลยนะฮะ เอาไป here we go
ลูกค้าต้องการเดินทางไปที่ตึก SCB Plaza นะคะ
ถูกต้องเลย อันนี้คือคุณทวนตามพิกัดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ สุดยอด นี่เราออก 13 13 นะ โอ้โห เลขพอดีเลยนะ 13นาฬิกา13 นาที
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะคะ
นี่ขอบคุณมากที่ inform นะครับ นี่เราก็เห็นจากจอเราด้วย แล้วเขาก็มีหน้าจอเขานะครับ ก็แน่นอนว่าตรงกัน ตอนนี้ไปเรียบร้อย
ข้างหลังมีแอร์เย็นถึงไหมคะลูกค้า
จริงๆโอ้ สบายมากเลยครับ ไม่ต้องขยับอะไรเพิ่มแล้วฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย แล้วคิดยังไงถึงมาร่วมกับ Robinhood
ก็ด้วย
Robinhood Ride
ค่ะ ด้วยความที่ Robinhood Ride นะคะเป็นแอปคนไทยแอปแรกแอปเดียวในตลาดตอนนี้ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าสำคัญสำหรับคนขับที่จูงใจที่สุดเลยก็คือ เป็นแอปที่หักค่าคอมมิชชั่นน้อยที่สุดในตลาด
โอ้โห
ค่ะ
นี่
อีกทั้งยังไม่ต้องเติมเงินเข้ากระเป๋าเครดิตเพื่อรับงาน สามารถออนไลน์ออฟไลน์งานได้ทุกเมื่อเมื่อพร้อม
โอ้โห คุณธิดาพร นี่ผมไม่ได้ทึ่งข้อมูลของ Robinhood Ride นะ ผมกำลังทึ่งว่าสคริปต์คุณเป๊ะมาก
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงเลย
ค่ะ
นี่พูดอย่างกันนัดแนะกันมาก่อนสำรวจแล้วทีมงานผมเขาดูแบบคือเขาใช้บริการแอปเรียกอยู่แล้วนะเขาบอกว่าราคาดีที่สุดในตลาดตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าสนใจเขาแปลว่าเขาไม่ได้หักจากคุณเยอะ
ไม่ได้หักเยอะใช่แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องพกเงินสดคอยควักเงินสดจ่ายหมดปัญหาเรื่องการทอนเงินผิดทอนเงินขาด
ถูกไหม เห็นว่าคนขับจะ generate QR code ได้อีกถ้าเกิดว่าลูกค้าจะไม่มีทั้งแอป SCB แอป K Plus หรือแม้กระทั่ง Wallet ทั้งหลายเนี่ยซึ่งจริงก็มีช่องทางเยอะมากนะบัตรเครดิตก็ได้เนี่ยยังคงใช้พร้อมเปย์จากแอปทุกธนาคาร
ใช่ค่ะ ใช่ ต้อง ได้เหมือนกัน
สแกนจากคุณได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณ generate จากแอปอะไร
เป็นแอปของ Robinhood เองเลยค่ะ
อ๋อโอเคมันก็จะ sync กับไอ้สิ่งที่คุณขับไป
ใช่
ใช่ไหมราคามันจะขึ้นเลขเดียวกันคุณไม่ต้องคีย์เองใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆ ถึงแล้วนะฮะ SCB Park Plaza นี่โอเคงั้นผมลาเลยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ Robinhood Ride นะคะ
ขอบคุณมากๆครับ อ้าวพี่ต้องมาแล้วสวัสดีพี่ต้องนะครับโอ้สวัสดีครับดีใจครับ ออฟฟิศสวยมาก
ขอบคุณครับ
ผมเคยมาตอนสมัยข้างล่าง
อ๋อครับตรง RCT
ขึ้นมาตรงนี้นานยัง
มาตั้งแต่สักเดือน Feb ครับประมาณสักกุมภาพันธ์ ครับ
กุมภาพันธ์มาพร้อมตำแหน่งใหม่ของพี่เลยนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมเตรียมเซตตรงนี้ไว้จริงๆมันคือฉากของพี่แหละฮะไม่ใช่ฉากของผมแต่ผมเซตไฟไว้เชิญนั่งดีกว่า
ได้ครับ โอเค <laughs> ได้ครับ ได้ครับ
เชิญนั่งดีกว่านี่อยากนั่งโปรไฟล์ซ้ายโปรไฟล์ขวาบอกได้เอาหน้าหันทางไหนแล้วดูดีทางนี้นะฮะ
อ๋อ ได้ ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้ครับ
มาอยู่ตรงนี้ในฐานะ CEO แล้วยังมีเวลาเขียน8บรรทัดครึ่งหรือเปล่า
ครับ
เหลือสัก 7บรรทัดครึ่งไหมตอนนี้
<laughs> มี หลังทำพอดแคสต์อย่างเดียว
ละฮะ
ครับครับ
พอดแคสต์ยังทำนะ
ยังทำ
ทุกคนหิวกระหายคอนเทนต์จากพี่
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาจริงๆนี่คือตัวกลั่นของคนทำพอดแคสต์ไทยเลยแล้วก็เขียนบทความผมก็มีโอกาสได้รับ wisdom หลายครั้งจากพี่นะ
<laughs> อืม ขอบคุณ
วันนี้มีคำถามมาเยอะเพราะว่าเห็นว่าบริการนี้ใหม่แล้วก็เปิดต่อจากนี่แหละความเป็น
ครับผม อืม ครับ
multiverse ของ Robinhood ซึ่งก็ทำตั้งแต่
ครับ
food มา
ครับ
แล้วก็วันที่เปิดตัววันแรกเนี่ยผมก็มานั่งอยู่ที่อาคารมหิศรข้างล่าง
อืม ครับ
ผมยังทักทีมเลยว่าทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Robin Food ไปเลย คือมันเหมือนกับว่า
<laughs>
ไหนๆจะทำ food delivery แล้ว
ครับครับ
Robinhood ก็ Robinhood อเมริกาก็มีใช่ไหมสตาร์ทอัพสาย
อืม ครับ
tech เนี่ย
ครับ
ฝั่งเราก็ Robin Food ไปเลยแต่วันนั้นผู้บริหารบอกว่าโอ้
ครับ
มันคงไม่ได้จบแค่ food มั้งครับโอ้
อา
hint ไว้
ครับ
แล้วมาถึงวันนี้ก็มีหลากหลายจริงๆคุณมี
ครับ
Robinhood Travel Robinhood Mart ใช่ไหมครับมี
อืม ครับ
Robinhood Express
Express
ล่าสุดนี้ Robinhood Ride
ครับ
ทำไมถึงมาทำตลาดนี้ครับตลาดนี้มันไม่ได้แข่งเดือดกันจนไม่น่าทำแล้วเหรอครับ
ผมว่าตลาดของเรียกรถเนี่ยจริงๆแล้วต้องเริ่มจาก
ฮะ
Pain Point ก่อนนะครับ
มันมี pain point อะไรในวงการนี้จึงทำให้จะต้องคิดบริการที่แตกต่างออกมา
ครับจริงๆของถ้าบริการเรียกรถเนี่ยอย่างแรกคือราคาตอนนี้ค่อนข้างแพง
ฮะ อืม
นะครับอย่างที่สองคือเรื่องของผมว่าความกังวลน่ะเรื่องผมไม่อยากใช้ว่าแบบมันไม่ปลอดภัยนะแต่ว่าเวลาเราขึ้นดึกๆอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่า
อืม อืม
มันอาจจะปลอดภัยมากกว่านี้ได้ไหมนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อนะครับ
อืม อืม
Robinhood เนี่ยเราดังเรื่อง call center เรา 24 ชั่วโมงตั้งแต่
อ่าอ่าจริง
food แล้วนะครับเราก็คิดว่า ยิ่งนั่งรถอยู่บนรถคนอื่นเนี่ยก็น่าอยากให้มันติดต่อได้ง่ายนะครับอันนี้คือ
อ่า อ่า
pain point หลักๆที่เราอยากจะช่วยแก้
พอรู้ pain point แล้วแก้ทีละเรื่องยังไงครับอย่างเรื่อง GP
ครับ เรื่องแรกก่อนเรื่องแรก GP เราต่ำกว่าในตลาดนะครับ
อันนี้พี่คงไม่ได้ถึงกับเป็นมูลนิธิไม่ตัด GP เลยแต่ตัด
ครับ
GP น้อยเพราะว่าคุณธิดาพรเนี่ยก็พูดตลอดบอกว่าตัด GP น้อยกว่าแต่ผมไม่กล้าถามว่ามันเท่าไหร่
ครับ ครับก็
ตัดยังไง
ปัจจุบันในตลาดน่าจะอยู่ที่สัก 30-35% เนาะ
อืม
ของเราก็จะอยู่ที่ 20% นะครับปัจจุบันก็คิดว่า
อืม
max อยู่ที่ 20% แล้วก็จริงๆมีโปรโมชั่นอื่นๆด้วยสำหรับ
อ่า
driver นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทยอยออกมาให้เขา
อ่า ตอนที่เปิด Food Delivery เนี่ยผมจำได้ SCB เอางบ CSR มาใช้ ฉะนั้นก็จะไม่เก็บ GP เลย
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงกลับมาเก็บและทำไมต้องเก็บบ้าง
ครับขอบคุณที่ถามคำถามนี้นะครับผมคิดว่าเราเริ่มต้นก่อนจากการเป็น
อ่า
CSR Project ใช้คำนั้นก็ได้เนอะ
อืม
ผมว่าปัจจุบันเนี่ยตลาด CSR Project มันมีที่มาที่ไปเพราะเราอยากจะช่วยคนตัวเล็กณตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องของโควิด
ครับ
นะครับโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นยากมากนะครับเราก็เข้าไปด้วยท่าที่เราทำได้เลยทันทีไม่ต้องรอนะครับก็คือการ
ถูกต้อง อืมอืม
no GP เนาะตอนนี้เมืองเปิดแล้วนะครับ
อืม อืม
เมืองเปิดแล้วปุ๊บ ร้านค้าหลายร้านที่เป็นร้านเล็กของเรารอดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ออกมาขายหน้าร้านได้ละมี delivery เป็นส่วนเสริมนะครับ
อ่า
เราจะใช้คำว่าเมื่อก่อนเราเป็นทางรอดของเขาในช่วงหนึ่ง
อ่าทางรอดใช่
ตอนนี้เรา humble หน่อยเราอยากเป็นทางเลือก
อ่า
นะครับเราก็ยังเป็นทางเลือกให้เขาอยู่นะครับเราเริ่มเก็บ
อืม
GP แต่คำว่ากับ GP เนี่ยในหลายหลาย service อาจจะต่างกันเนาะ
ฮะ
สำหรับของ food เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเรายังไม่เก็บ
ครับ
GP นะ
อืม
เป็น volunteer เขาเรียกว่าทำโปรโมชั่นร่วมกันครับ
อืม
ส่วน service อื่นๆที่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป้าหมายตอนแรกเนี่ยเราก็คืออยากให้มี service ให้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีการเก็บ
อืม
GP อยู่บ้างนะครับแต่ว่าแน่นอนคือไม่ได้ทำกำไรสูงสุดแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดเขาเก็บกันอยู่เมื่อก่อนมันเป็นองค์กรแบบไม่ปกตินิดนึงมันเหมือน
อืม
CSR Project
ถูก
ปัจจุบันทำให้มันเป็น business
ปก อ๋อ
ทำให้มันเป็นองค์กรปกติที่จะทำธุรกิจแบบยั่งยืนได้
อันนี้ต้องให้คุณผู้ชมเข้าใจภาพก่อนว่า CSR เนี่ยมันคือการทำเป็นครั้งเป็นคราวใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะให้มันยั่งยืนคือทำได้ตลอดไปต้องมีธุรกิจหรือ
ครับ ครับ
business model
ครับ
เอามาซึ่งตอนนี้คุณต้องกวีวุฒิก็มารับหน้าที่เป็น CEO ตรงนี้เพื่อจะทำให้มันเกิดนั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้ทีมงานกี่คนครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ200 คนก็กำลังจะเพิ่มไปเป็น300
อืม
คนในปีนี้คือเราออฟฟิศเรามีนโยบายถ้ามาออฟฟิศให้ครบๆแน่นๆเลยวันเดียวคือวันพุธ
อืม คือ
กลางสัปดาห์
อ๋ออ๋อ
นะครับแต่วันอื่นเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่มานะวันอื่นบอกว่าแล้วแต่หัวหน้าแล้วแต่หัวหน้าทีมจะยังไงก็อย่างนั้น
วัน อ๋อดีมากโฟกัส output ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องมาแสดงตัวอะไรแต่ว่าถ้างานออกมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
Delivery
ใช่
ส่งงานตรงเวลาพอ
ฮะ quality ต้องได้ด้วย
เฮ้ยผมชอบ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าลดอัตราเสนอหน้าเพิ่มอัตราเสนองาน
ใช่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 
ใช่ไหม แปลว่าทุกโต๊ะที่เราเห็นโล่งๆเนี่ยวันพุธจะแน่นสุดก็คือจะมานั่งกันเต็มไปหมดเลยทุกที่ก็คือห้องประชุมที่ทุกคนเข้าไปใช้ได้ที่กำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยหลายๆห้องก็มีการประชุมกันอยู่ฉะนั้นพี่ต้องเก็บห้องไว้ให้ทีมงานส่วนตัวเองขอนั่งเหมือนกับทุกคนนั่งตรงนี้ยุคนี้มันเป็นยุคที่
คุณจะแน่น ห้องประชุมหมดใช่
CEO ต้อง low profile หรือใช่ว่าต้องทำตัวให้ติดกับทุกคนที่สุดใช่ไหม
ครับ ก็ต้อง
อา
ผมคิดว่าทำให้เขารู้สึกสบายใจมีอะไรก็มาคุยกันไม่ให้มันมี
อืม อืมๆ
barrier เยอะ
เออ
เราก็ เริ่มไม่ง่ายจากการนั่งกับเขาเนี่ยแหละแต่ถามว่าแต่เราก็ต้องทำมากกว่านั้นนะ
อาๆ อา
ถ้าทำแค่นี้แล้วหวังว่าน้องจะคุยด้วยไม่ใช่
อา
น้องเขาก็จะเฮ้ยแล้วคุยได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะฟังเขาเยอะๆแล้วก็อยู่ involve กับเขาในทุกๆ
อาๆ ถูกต้องถูกต้อง
step มันไม่มีไม่กี่องค์กรในเมืองไทยหรอกที่ต้องบอกว่าบริษัทมั่นคง
อืม อืมถูกต้อง
นะทำธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้ได้กำไรทันทีนะ
อาถูกต้อง
แต่เราก็เขามีฐานเงินเดือนมีอะไรที่เขาอยู่ได้นี่อย่างแรกก่อนเขาต้องอยู่ได้ก่อนอย่างถัดไปก็คือว่า
อา อา
vision มันไม่ได้แค่ทำเงินอะ
อื
เรายังเป็นแอปเพื่อคนตัวเล็กอยู่
มๆๆ
แต่ว่าเราจะไปแบบจริงจังแล้วเราจะเอายั่งยืนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาช่วยกันคิด
อืม อาถูกๆๆๆๆใช่ๆ
นะเรา recruit ทีม business แล้วก็ทีม tech แบบจริงจังตอนนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ใช่ ใช่ๆ
มันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีให้กับน้องๆที่เขาเป็น talent อ่ะเขาได้เข้ามาร่วมสร้างอะไรทั้งตอบโจทย์ตัวเขาเองด้วยแล้วก็ตอบโจทย์สังคมด้วย
เห็นด้วย Driver ฝากถามมาพอดีเพราะว่าเมื่อกี้นี้ขึ้นไป
ครับ
รถเขาเนี่ยเขาบอกว่าเห็นมีโค้ดให้กับ user ตั้งเยอะแยะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยจะได้โค้ดส่วนลดตลอดมีโค้ดให้ไรเดอร์บ้างไหม
ครับ มีครับจริงๆนี่แชร์พี่หนุ่ยที่แรกเลยนะฮะ
อา ได้
อย่างแรกก่อนโค้ดของ driver เนี่ยมีแล้วปัจจุบันนะครับถ้ารับงานเนี่ยปัจจุบันก็ได้100 บาทเพิ่มเลยนะครับอันนี้คืออย่างแรกอันนี้คือโค้ดทั่วๆไปก่อน
อืม อืม อืมอืม
แต่ที่เราเพิ่ง approve กันอันใหม่ขึ้นมานะครับอันแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมใหม่โปรแกรมการันตีรายได้
ครับ ครับ เหรอครับหมายความว่ามาอยู่กับระบบ1เดือนการันตีให้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ใช่การันตีเป็นรายวัน
ว้าว
นะครับก็จะไปเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าให้รู้สึกปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าใหม่เราอยากให้ driver ได้รู้สึกว่ามาทำเราแล้วอยู่ได้นะครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลย
ครับก็เดี๋ยวคงหา range ที่เหมาะสมแต่คิดว่าจะการันตีรายได้ให้นะครับในช่วงแรกเดี๋ยวลองดูว่าจะยาวสักเท่าไหร่
อา การันตีรายได้นี่แพลตฟอร์มหรือพรรคการเมืองครับเนี่ย
ครับ
สุดยอดนโยบายนี้ดีแต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอประกาศ
<laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วก็
แต่ทำแน่นะ
ทำแน่ทำแน่
อา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ คงมีช่วงแรกที่อาจ จะเก็บ GP น้อยกว่าที่พูดถึงไปตะกี้นี้อาจจะมีโปรโมชั่นเรื่อง
อืม
GP เข้ามาอาจจะ 0% บางช่วงก็ได้
อา อาท้ายสุดแล้วนะครับผมจะไม่ได้รบกวนพี่ต้องให้เชียร์อะไรกับคุณผู้ชมอีกแต่วันนี้แบไต๋อยากจะเชียร์ให้เลยเพราะว่าเรื่องนี้ดีจริงๆแอปทำโดยคนไทยพัฒนาในประเทศไทย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีทีมงานกว่า300ที่กำลังจะมุ่งมั่นแล้วก็ทำสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดเป็นแพลตฟอร์มในประเทศของเราเองสมกับคำว่าแอปของคนตัวเล็กที่ยั่งยืนขอบคุณพี่ต้องกวีวุฒิมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับทำสิ่งนี้ครับเยี่ยมไปเลย โรบินฮูด
ขอบคุณครับ